นะคะยังอยู่กับเรานักแสดงเรื่องบ่วงวันวานเดี๋ยวให้ฝากเรื่องละครแล้วก็ฝากเรื่องผลงานก่อนอ่ะน้องโตโน่ค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากละครเรื่องบ่วงวันวานด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ตั้งใจมากๆแล้วก็คิดว่าคนดูน่าจะมีความสุขมากๆเลยกับเรื่องนี้ภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในละครเรื่องนี้ละครของเรา on air วันพุธพฤหัสนะครับเวลาสองทุ่มสิบนาทีไปจนถึงสามทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยครับให้จุ๋ยกับพี่พิมพ์
คุณจุ๋ยค่ะ
ค่ะก็ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะสำหรับบ่วงวันวานนะคะอย่างที่โตโน่บอกว่าเวลาก็พุธพฤหัสเราเปลี่ยนเวลาแล้วนะคะอยากให้แบบว่าจำเวลาใหม่กันนะคะแล้วก็เพิ่มเวลาเป็นหนึ่งชั่วโมงครึ่งด้วยก็คือเพื่อความจุใจที่ Exact เนี่ยขอเวลามาใหม่เลยเนาะให้พวกเราได้แบบจุใจกันมากขึ้นนะคะแล้วก็จะเข้มข้นกันมากขึ้นเป็นละครหลังข่าวที่แบบเนื้อหามันจะยาวขึ้นนะคะรวมถึงผลงานที่จุ๋ยทำอยู่ตอนนี้ก็คือมีเป็นพิธีกรรายการชิงช้าสวรรค์แล้วก็รายการหนูน้อยกุ้ยจู้นะคะก็อยากให้ติดตามกันแล้วก็เอ็นดูกัน
วันที่สิบไง
เอาคุณไปเหรอ
บุกไป
เอาเจอเจอกันเจอกัน
เอ๊ะสองคนนี้ก็ชงกันดีนะ
คุณพิมค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็มีละครบ่วงวันวานนี้ใช่ไหมคะทุกวันพุธพฤหัสเจอกันได้สองทุ่มสิบนาทีรับรองว่าสนุกเข้มข้นถ้าไม่สนุกให้เอาทุเรียนมาตีหน้าโตโน่เลย
เอาตีเลยเหยียบเลยได้ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะก็ยังจะมีเป็นต่อนะคะให้ทุกคนได้ดูกันทุกวันพฤหัสทาง จี เอ็ม เอ็ม วัน ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม วัน ด้วยนะคะสี่ทุ่ม
นะฮะ
เช่นกันใครที่คิดถึงแล้วก็บ่นหากันมากๆนี่นะคะก็ติดตามกันด้วยนะคะซื้อกล่องกันได้แล้ว จี เอ็ม แซด
ใช่
นะคะแล้วก็มีรายการด้วยมีรายการรายการชื่อว่าคู่ซีตีเนียนทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งช่องเก้าค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
นี่ไหมครับพี่
อยู่ด้วย
ก่อน
โอเค
ยังมีอยู่มีไหมพี่
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เชิญน้องไปด้วยนะ
เชิญน้องอยากไปนะแน่นอน
เออ
อ่ะ
ซิงเกิลหน่อยค่ะฝากซิงเกิลหน่อยค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็มีเพลงบ้าคิดถึง
ครับ
เป็นเพลงแรกในอัลบั้มแล้วก็มีรักเธออยู่ดีที่ไปร้องเพลงประกอบละครของช่องสาม
ค่ะ
ก็ฝากด้วยครับ
อ่าคนก็ถามถึงซิงเกิลที่สองแล้วนะฮะผมก็เลยตอบแทนคุณแล้วกัน
ว่า
เอาบ้าคิดถึงกันแล้วกันนะน้อง
ผมว่าน่าจะให้ให้เรื่องบวชเสร็จก่อนดีกว่า
อ๋อใช่เดี๋ยวคุณจะบวชด้วยอ่าเดี๋ยวคุณยังไงฮะ
ครับก็น่าจะบวชช่วงกุมภาครับรอมีละครเรื่องบ่วงวันวานก่อนเพราะว่าตอนนี้มีอะไรก็ให้ละครก่อนเลย
ครับ
เขากำลังเข้มข้นด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักแสดงสามท่านมากๆนะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
มากนะทุกคน
จริงๆค่ะ
วันนี้พลังเวอร์มากมีความสุขมาก
ใช่จริงๆนะเจอกับสามนักแสดงนะฮะก็ติดตามกันด้วยแล้วกันบ่วงวันวานนะฮะอ่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณผู้ชมทาง Green Channel ด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ที่ติดตามเรา